เป็นบุญมากเลยได้สัมผัสตัวพี่เป้ยปานวาดโอ้ยสุดยอดเลยนะฮะ
คนนึกว่าเป็นแฟนมากกว่าเป็นหมอ
เอ้าเราเป็นแฟนกันพี่เรา ต้องบอกว่าตอนนี้พี่เป้ยโสดนะครับ แต่ว่าก็มี
ใครบอกโสด
ดูแล เอ้าเหรอ สวัสดีครับ ผมดรเมฆนะฮะจาก เอ เอ็ม International Hospital นะครับ
เป้ยปานวาดค่ะ
ครับ
วันนี้ก็รู้สึกว่าต้องมาแบบ maintain ตัวเองแหละ เหมือนให้กรอบหน้าชัดๆแล้วก็ให้ผิวเด้งๆ
ครับผม
ฟูๆ นิดนึง
อืมอืม
หมอไม่จะทำอะไรให้คะ
ต้องบอกว่าหน้าพี่เป้ยเนี่ยไม่ค่อยมีเนื้อนะครับพอไม่ค่อยมีเนื้อเนี่ยเราก็ต้องเอากลุ่มที่ไม่ได้ทำลายไขมันคุณเป้ยปานวาดนะฮะเราก็ต้องเน้นในกลุ่ม lifting effect ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเราก็จะมีเลเซอร์ที่ออกแบบเฉพาะ lifting เลย
น่าจะไม่เล็กใช่ปะ
หน้าไม่เล็กครับถ้าคนไข้ชอบหน้ามี volume หน้ากลมหน่อย request ได้ครับ
มือด้วยเพราะเป้ยเป็นคนที่มือไม่สวย
ผมว่า
ก็เลยจะไม่ให้หมอเมย์แบบว่า
ผมว่ามือสวยแล้วแต่ว่าถ้าคนไข้ต้องการให้สวยมากขึ้นกว่านี้อีกเราก็มีนวัตกรรมที่สามารถทำให้มือสวยขึ้นอีกได้นะครับมือแต่ละคนเนี่ยสำคัญนะสมมุติเนี่ยพี่หน้าสวยแล้วมือ
แต่ว่ามือไม่ได้อย่างเงี้ยก็ก็ไม่รอดคือเอาจริงๆอะถ้าเกิดทำทุกอาทิตย์ได้ก็อยากทำทุกอาทิตย์ก็เวลาออกงานทีไรคนก็จะชมทุกครั้งเอาเป็นว่าดูดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมากอยากจะแนะนำหมอแนะนำมาที่นี่เลยค่ะ
เออผมว่า ผมว่าไม่เอา ไม่จริง อืม
เอ เอ็ม ค่ะจบสั้นๆค่ะ
ใช่จริงครับ